ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมคือเก่าครับกับช่องคนสร้างงาน มื้อนี้ ว่าวางเป็นภารกิจก็เลยสิมาเผาถ่านพี่น้องเมืองเนาะครับเนาะ ที่จริง ไม้มันหน่อยครับแต่ไม้มันหลายมันก็จะเอาสังกะสีแผ่นยาวใส่อยู่ ทีนี้ไม้มันหน่อยก็เลย ได้ย่นสังกะสีเข้ามาครับ ตามหลักบ่เคยเผาหน่อยเป็นเลยครับ แต่ว่า ในเมื่อไม้มันมีส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็เลยได้ย่นสังกะสีลงมาเอาสังกะสีสั่นใส่ ก็ เป็นการเผาด้วยแกลบพี่น้องเตานี่ ไม้ตัวนี้เป็นไม้แห้งครับ ข้อดีของเตานี่คือ ที่เหลือหลายครับ เผาแล้ว ถ่านที่เหลือหลายสิบ่กินหน้าเตาหลายคือเตาอย่างอื่น แล้วก็เผาไม้สดได้ดีกว่าหมู่ครับ ในเรื่องของเตาเผาถ่าน มีตัวนี้ครับเผาไม้สดได้ดีกว่าหมู่เพราะว่ามันใส่แกลบ เป็นตัวเผา เฮ็ดให้ มันอบแล้วก็ ทำให้ไม้สดนี่แห้งเร็วแล้วก็ การกินหน้าเตานี่น้อยลงครับ ตัวนี้ก็ใส่สังกะสีตีกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องเขาเมืองใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ แล้วก็สิตัดตรงนี้ครับนี่ ตัดท้ายออกก็สิปิดไปจังข้างหน้านะครับ แล้วก็เอาแกบลงเลย การเลี้ยงไม้ก็เลี้ยงลักษณะนี้แหละครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับสิเลี้ยงทางใดก็ได้ครับเลี้ยงไปทางนี้ก็ได้ทางใดก็ได้ครับ เอาสังกะสีมาปิดแล้วก็เอาแกบ เทลงจุดไฟก่อนครับพี่น้องจุดไฟก่อน เวลาจุดไฟก็ต้องจุดทางที่ลมมานะครับพี่น้อง อย่างเช่นเตานี่ลมมันมาทางนี้ครับ ผมก็ได้จุดทางนี้มันไหม้จากนี้มาครับ ไหม้ครับพี่ ให้มาจบอยู่นี่นะครับเนาะ ต้องจุดทางที่ลมมานะพี่น้อง โดนแล้วครับเนาะพี่น้องไม่ได้ลงคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ บางที่ก็สิมีหลายหลากหลายอย่าง สิมาเฮ็ดพี่น้องเมืองก็บ่แม่นมีแต่เผาถ่านดอก ก็มีหลายแนวอยู่ แนวใดที่ผมพอมีความรู้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์นะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่บ่รู้ก็ให้รู้แต่พี่น้องที่รู้แล้วก็ เบิ่ง นำกันครับเผื่อว่ามันผิดถูกจังใดก็จังคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เหลือแต่ตัดท้ายพี่น้องตัดท้ายแล้วก็สิแกะมันลงเลย ตามหลักคันมีไม้ก็ใส่ไม้ตอกก็ได้นะครับเด้ออันนี้ผมเฮ็ด เป็นอาชีพเสริมผมเลยนะครับนะการเผาถ่านนี่ บ่แม่นว่าเฮ็ด ใส่ในครัวเรือนคือผมเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม ผมก็เลยต้องใส่ เหล็ก ใส่ให้มันมาตรฐานจักหน่อย กันไม้มันก็เผาได้เตาเดียวตัดมาเฮ็ดอีกนะพี่น้องมันสิได้เฮ็ดหลายรอบโพด กันเอาเหล็กก็คือแล้วเลย เดี๋ยวผมสิตัดท้ายนี่แล้วก็ปิดเตาเข้ามาแล้วเอาแกบมาจุดพี่น้องมึงเลยครับ สำหรับพี่น้องบ่เคยเบิ่งก็ถ้ามันครับว่าจุดแล้ว วิธีเฮ็ดจั่งใดแน่แล้วก็การดับแบบใด ได้ถ่านออกมาเป็นแบบใดเดี๋ยวจัง คอยติดตามในคลิปนี้แล้วครับเด้อเดี๋ยวเฮ็ดให้มึงจนจบเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาตัดตัวนี้แล้วก็ไปเอาแกบแป๊บหนึ่งครับ ครับหลังจากไอ้ตัดท้ายตัวนี้ออกแล้วก็ใส่สังกะสีปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแกบลง แกบซื้อมา40 บาทครับ เตานี่ใส่งบไป40 บาท ข้อเสียคือเราได้ซื้อแกบครับเตานี่ กับซื้อสังกะสีเนาะ เดี๋ยวสิจุดไฟตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ได้เดี๋ยวลมมันมาทางนี้ก็จุดทางนี้นะครับ พอได้จุดพอมันติดแล้วก็สิเอาแกบลงเลย เดี๋ยวผมขอจุดไฟสักครู่เดี๋ยวเวลาไฟติดแล้วเอาแกบลงสิถ่ายเมืองใหม่นะครับเด้อ ครับลักษณะนี้ก็ ถือว่าได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวก็สิ เทแกบลงเลยก็สิ รอแล้วครับที่นี่รอค่อยเอาดินตัวนี้ขึ้นนะครับเนาะ พอมันติดดีแล้วเอาดินตัวนี้ขึ้นปิดข้างบนไว้ ไม่ให้มีควันออกให้มันออกตามปล่องควันอย่างเดียวครับ เดี๋ยวยังเจอกันช่วงเอาดินขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับนี่เอาแกบลงแล้วก็พอเลย รออันใหม่ดีๆแล้วก็ค่อยเอาดินขึ้นก็แค่นั้นนะครับ ครับหลังจากมัน ไหม้หมดแล้วก็ เอาดินพวกนี้ขึ้นได้ครับนี่ ดินพวกนี้ขึ้นปิดข้างบนก็เฮ็ดประมาณนี้นะครับรอ เลยครับที่นี่ คลิปนี้สิสั้นๆนะครับคลิปนี้บ่เอาคลิปยาว ก็สิประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายเมืองใหม่นะครับให้มันใกล้ ให้มันได้กันให้มันยุบตรงนี้กันเลยมันไหม้พอพุ่นครับนี่ มันพุ่นไหม้หมดแล้วเหลือแต่นี่ครับนี่ ก็เผาว่านนี่ครับนี่ ก็ใส่น่าแต่ตอนเย็นน่าจะได้ดับครับ เดี๋ยวมันยุบกันผมถ่ายเมืองใหม่ครับ ครับลักษณะนี้ก็ได้แล้วครับนี่ผ่านไป2คืนแล้ว ก็สิใส่การตักน้ำนะครับ หดลงไปเลย คือเตาประเภทนี้มันสิไหม้บ่หมดดอกพี่น้องมันสิเหลืออยู่ฝั่งพุ่นครับนี่หน่อยหนึ่ง พอเตา ดับดีแล้วก็สิ เปิดสังกะสีออกเลยครับอันใดไหม้บ่หมดเฮาจังสิ เอาน้ำหดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมสิตั้งกล้องให้เบิ่งพี่น้อง ครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะการดับก็ประมาณนี้นะครับ ดับแล้วก็ทิ่มไว้จั่งซี้จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้องจะมาเบิ่งใหม่ ว่ามันสิติดอีกบ่ ก็ตากไว้จั่งซี้ครับ พอแต่มันแห้งดีๆหน่อยจั่งมาร่อน แล้วมาเก็บถ่านออกไปนะครับ ก็สิเร็วจักหน่อยคลิปนี้ก็สิบ่ได้ละเอียดปานใด คันอยากเบิ่งคลิปเต็มๆก็หาเบิ่งในช่องนะครับเด้อ เอาไว้หลายเตาอยู่ เดี๋ยวจั่งเจอกันช่วงร่อนช่วงตากพี่น้อง ว่ามันได้หลายปานใดถ่านเตาน้อยๆนี่ ครับก็รวบรัดตัดตอนแล้วนะครับ เอาถ่านเข้ามาในบ้านแล้วก็ตากใส่ผ้าผืนนี้นะครับนี่ ตากเสร็จแล้วพอแต่มันแห้งก็เก็บใส่ถุงนะครับ ก็ได้อยู่ 36 ถุงพี่น้อง ก็ส่งอยู่ 35 บาท ก็เป็นเงินอยู่ 1,260 บาท ก็ง่ายๆนะครับเนาะ การเผาถ่าน ฝากกดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจกันครับ ก็สิเผาถ่านให้มันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าทันได้มีแนวเฮ็ดปานใด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ แบบรวบรัดตัดตอนให้เร็วๆจักหน่อย คันบ่เข้าใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างคลิปเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ